สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สวัสดีวันหยุดของหลาย ๆ ท่านนะครับ โอ้มีรังนกด้วยข้างบน ธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ วันนี้มาทาน อาหารนอกบ้านครับ นี่บรรยากาศยังไงครับ สดชื่นเลยนะครับ บรรยากาศนอกบ้านนะครับ เรามาดูกันว่า อาหารเช้า เป็นอะไรนะครับ มาดูกัน โอ้ อาหารญี่ปุ่นนะครับ ยามเช้านะครับ มาม่า2 ซองเลยนะครับ มา วันหยุดเนาะ ตอนเช้าก็ทานอะไรก็ทานไปก่อนนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ นี้มีบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปนะครับ หรืออาหารญี่ปุ่นนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ ร้อนๆลมก็เย็นๆอยู่นะ แต่อยากให้เย็นเพิ่มขึ้นมาเรามี ว้าว ตัวนี้เลยนะครับ พัดลมโซล่าเซลล์นะครับใช้งานแบบไร้สายไร้แผงได้เลยนะครับ เราชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วนะ เสียบชาร์จตรงนี้เลยนะครับ เสียบชาร์จ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ชาร์จไว้นะ ช่องนี้มีช่องเสียบ ชาร์จ USB นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่เลยคุ้มค่าคุ้มราคา พกพาสะดวกนะครับ เราเปิดใช้งานตรงนี้นะ on off นะครับ นี่เห็นไหมครับ เบอร์ 1ทิ้ง แบตเตอรี่5นะครับแบตไม่ใช่แบตเตอรี่5ละความ ใช่แบตเตอรี่5นะครับ ความแรงเบอร์ 1ถ้ากดเพิ่มกดนี่เลย กดบวกได้เลยนะครับ ถ้าลดก็ลดนะครับ ปรับได้ถึง12เลยนะครับ เบอร์12แรงสุดเลยนะครับ นี่แบต เขา นี่เย็นเลยนะครับ เปิดเลย นี่เลยครับ พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ พกพาได้สะดวกเลยนะครับ พกพาไปใช้งานได้เลยนะครับแต่ตอน กลางคืนหรือปิกนิกนะครับ ถ้ามีแผงโซลาร์เซลล์เสียบชาร์จไปด้วยนี่ใช้งานไปด้วยได้เลยนะครับ นี่แหละครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เยี่ยมจริง ๆนะครับ อยู่กับธรรมชาติเย็นสบายนะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จพลังงานนะครับ ในตอนกลางวันนะชาร์จไปด้วยใช้งานไปด้วยได้เลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ กลางคืนเราก็ถอดสายแล้วก็นำพัดลมมาใช้ในห้องได้เลยนะ แนะนำเลย ใช้งานได้จริงครับ confirm สวัสดีครับ